5 ราศีชีวิตเปลี่ยนฟ้าหลังฝน การงานก้าวหน้า การเงินมีข่าวดี ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีชีวิตเปลี่ยนฟ้าหลังฝน การงานก้าวหน้า การเงินมีข่าวดี ความรักดีแต่สุขภาพต้องเตือน ได้แก่ ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภถือว่าเป็นเดือนที่มีจุดเปลี่ยนแปลง มีดวงดาวสำคัญ มีอิทธิพลต่อราศีคุณ เรื่องของการทำงานโดยเฉพาะ มีความวุ่นวาย มีพายุพัดเต็มไปหมด งานวุ่นวายแน่นอน จะมีโชคลาภการลงทุนที่มีความเสี่ยง จะมีโอกาสได้เงินมีโชค แต่พอหอมปากหอมคอ แต่เรื่องของเงินบางประเภท อย่างหนี้สิน การทวงหนี้ เงินที่รอ อาจจะไม่ได้มาตามกำหนดเวลาที่เรารอ ช้าบ้างต้องวางแผนให้ดี ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนเป็นราศีที่พ้นเคราะห์หลายเดือนที่ผ่านมา มีเรื่องราวมีความทุกข์ แต่เข้าเดือนตุลาคมนี้แล้ว พายุพัดผ่านท้องฟ้าสดใสเห็นทางสว่าง ดวงการงานดาวรุ่งพุ่งแรง รอลุ้นโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือโปรโมทจะมีข่าวดี การค้าขายพ่อค้าแม่ค้าคึกคัก แต่ระวังเรื่องของการใส่ร้ายนินทา แต่อย่าไปใส่ใจมากให้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด การเงินจัดเต็มโชคลาภมีเข้ามาให้ลุ้น รายได้มีเป็นกอบเป็นกำ การงานคึกคัก ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์ดวงดีอย่างต่อเนื่อง มีข่าวดีตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมา มีการขยับขยาย มี connection ใหม่ๆ หรือแม้งานเกี่ยวข้องกับการเจรจานายหน้าตัวแทน งานที่ต้องพูดส่งผลดี จะดีต่อเนื่องถือว่าเป็นจุดที่ดี แต่ระวังผู้หวังดีประสงค์ร้าย เอาความดีความชอบไปแทนมาปาดหน้าคุณได้ การเงินมีพลังอย่างมาก ความคึกคักจัดเต็มมีรายได้หลายทาง เงินส่วนแบ่งทั้งหลายจะเข้ามาในช่วงนี้ เป็นเรื่องของน้ำพักน้ำแรงมากกว่า ราศีกันย์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม ชาวราศีกันย์เข้าสู่เดือนที่พ้นเคราะห์เตือนเมื่อเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากมีปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ทำให้ได้รับผลกระทบ แต่หลังวันที่ 18 ตุลาคมไปแล้วจะพ้นเคราะห์พ้นภัย และคุณจะเป็นดาวรุ่งเมื่อผ่านวันที่ 18 ตุลาคมไปแล้ว แล้วใครที่รอลุ้นเรื่องการงาน ปลายเดือนปังอย่างแน่นอน การเงินโชคลาภก็เข้าข้าง เดือนนี้มีเข้ามาให้ลุ้นอยู่บ้าง มีข่าวดีเรื่องของรายได้ ปรับตัวไปในทิศทางที่ดี ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลเป็นเดือนที่มีข่าวดี ดวงดาวเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดี เรื่องงานถือว่ามีความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีความก้าวหน้ามากขึ้น ปัญหาอุปสรรคจะคลี่คลายดีขึ้น จังหวะที่ดีเรื่องงาน งานที่ต้องเจรจา พบปะพูดคุยส่งผลดีต่อคุณ การเงินคึกคักมาก อาจจะมีรายได้จากหลายทาง มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ของหายได้คืน และบวกกับโชคลาภมีเข้ามาให้ลุ้น หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ